เหรียญ5บาทเหมือนกันแต่ว่าราคาต่างกันมากนะครับมี1เหรียญราคา5บาทและอีก1เหรียญราคาขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับสังเกตยังไงดูตรงไหนมาดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่9อันนี้คือเหรียญ5บาทซีรีส์ใหม่นะครับจะเป็นในหลวง รัชกาลที่9พระเศียรใหญ่แบบบางนะครับมาดูจุดสังเกตกันนะครับ2เหรียญนี้แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันตรง ลักษณะความผิดพลาดของเหรียญนะครับอันนี้คือเหรียญแรกนะครับ นี่นะครับเหรียญแรกเหรียญปกตินะครับด้านก้อยและด้านหัวหันไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับเหรียญที่เราพบเจอกันบ่อยๆจะเป็นเหรียญลักษณะนี้นะครับเรียกว่าเหรียญ5บาทหมุนเวียนพระเศียรกลับนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมจะให้ดูแล้วก็จะแนะนำให้เพื่อนๆลองสังเกตก็คือเหรียญนี้นะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับแล้วลองหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับมีการพบเจอจริงๆเหรียญนี้ FC ส่งมาขายผมนะครับประมาณปีพ.ศ. 2565 นะครับส่งมาขายเมื่อปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับด้านก้อยและด้านหัวแบบนี้นะครับ หันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทเพราะว่าเป็นปีพ.ศ. 2552 นะครับผมรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ 1,000 บาทเพราะว่าเป็นเหรียญ พระเศียรตรงแบบนี้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นพระเศียรกลับนะครับด้านก้อยและด้านหัวหันไปคนละทิศทางกันนะครับเหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับนี่นะครับดูให้ชัดๆดูให้เข้าใจนะครับเป็นเหรียญ5บาทนะครับพระเศียรตรงแบบนี้ลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผ่านมือท่านเข้ามานะครับถ้าท่านมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับมีโอกาสหาเจออย่างแน่นอนนะครับก็ใครมีก็ลองทักมาได้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ